นะครับสสก็ทำอย่างนี้
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว
ทำไมเวลาพูดไม่คิด ทำไมเวลาพูดไม่คิด
ดูนะครับอ่ะ
ไปข้างๆรถกระบะโยนหลังรถเรียบร้อยเห็นความจริงไงปัญหาเนี้ย ถ้าคุยรู้ว่าคุณรู้ว่าใครเสียผลประโยชน์บ้างแล้วคุณคุยถูกตัวตั้งแต่ตอนต้นเนี่ย
อืม
เรื่องไม่ถึงข้างบนเลยไม่มีเหลือเลย
ครับ
จบตั้งแต่ด้วยตัวคุณเองแล้ว
ใช่ใช่
ข้อดีของเกมที่เขาสู้กันเนี่ย มันส่งผลทำให้ม็อบเบาไปเลย <laughs> มันส่งผลทำให้ม็อบเบาไปเลย นะคนหันมาดูความขัดแย้ง ของทั้งสองฝ่าย นะครับว่าตกลงมันจริงหรือเปล่ามันจะตีกันหรือเปล่ามันจะชกกันหรือเปล่าสสมีอันจะไฟกันจริงหรือเปล่า นะ ม็อบที่โจมตีสถาบัน นะโจมตีรัฐบาล นะก็เบาลงไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะหุ้นส่วนก็โหวตมานะเรื่องของสสตบทรัพย์ตบทรัพย์ไม่ตบทรัพย์นะคลิปเสียงโผล่เอี่ยวการทุจริตของภาคใต้ตกลงมันเป็นยังไงว่ากันมาหลายวันแล้วก็ฟังคลิปเสียงแล้วก็ด่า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 กันเละเลย เข้าใจว่ามันจะเกิดการทุจริตเกิดขึ้นมันต้องเอาผิดมันต้องดำเนินการ กับคนที่เป็นเจ้าของคลิปเสียงต้องติดคุกให้ได้นะเพราะมีคนเอามาโชว์แล้วนี่นะบอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น นะสิ่งนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองไปฟังคลิป ดูปรากฏการณ์เหล่านั้นก่อนนะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจึงเปิดเป็นที่มาของคลิปเสียงและมีการกล่าวหากันไปมา
นะครับสสก็ทำอย่างนี้
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว
ทำไมเวลาพูดไม่คิด ทำไมเวลาพูดไม่คิด
ดูนะครับอ่ะดู
ไม่ทำไมเวลา
บังไปทำหน้าที่คุณ
พูดไม่คิด ทำไมเวลาพูดไม่คิด
ทำหน้าที่คุณไป
ใครเป็นคนเริ่ม
เอาเถอะ
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม จับภาพไว้ใครหาเรื่องใคร นะจับภาพไว้ เอาตำรวจนะ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็รายงานประธานชวน นะครับหน้าที่คนมาร้องเรียนให้ผมแก้ปัญหา ไปไม่หมดนะครับแต่มีคนมาคุกคามผม นะครับพฤติกรรมอย่างนี้ ท่านประธานชวนต้องรับผิดชอบ ท่านประธานชวนต้องลงมาดูนะครับ
พี่ลูกผู้ชาย ฆ่าได้หยามไม่ได้ หยามไม่ได้
เขาทำแบบนี้เราจะยังไงต่อคะเหมือนเขาไม่อยากจะคุยกับเรา
คือคนเรามันต้องมีสำนึกอะถูกปะทำอะไรผิดต้องมีสำนึก เป็นลูกผู้ชายทำผิดต้องรู้จักขอโทษ วันนี้ พี่มาในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาไม่ได้ทำอะไร แค่จะถามเขาว่าที่พูดไปเนี่ยได้คิดหรือเปล่า มันกระทบคนอื่นเขา มันเสียหาย ถูกปะ ไม่ใช่ว่า ถือดีมาจากไหนแล้วก็ ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ไม่ใช่ด่าเฉพาะพี่คนเดียว แล้วก็ตำหนิพี่มาหลายครั้งแล้ว ถูกปะ คือในเมื่อตำหนิแล้วเนี่ย คือเป็นลูกผู้ชายอ่ะ ชอบว่าคนอื่นลับหลังอ่ะ พี่ไม่ชอบ คือว่าก็ว่าต่อหน้าเลย เราผิดตรงไหนเราไม่ดีตรงไหนยอมรับ แต่ถ้ามาว่าลับหลัง พี่ไม่ชอบอ่ะ
แบบนี้เรารู้สึกเดือดขึ้นไหมคะกับการที่เขาไม่รู้สึกว่าอยากจะคุยกับเรา
ไม่คือความจริงมันต้องรู้จักสำนึกอ่ะคนเราทำอะไรไปเนี่ย ต้องอย่าลืมว่าพี่ด่าพี่เขาหรือยัง พี่ไม่เคยด่านะ ถูกปะพี่ไม่เคยด่า เพียงแต่เขาทำอะไรอ่ะ เขาด่าพี่ลับหลัง ถูกปะการที่ด่าคนอื่นลับหลังเนี่ย เราก็ไปฟ้องผู้ใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสมัยที่เราเรียนโรงเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายอ่ะ ปกติเนี่ยพี่ตอนเด็กๆเนี่ย เวลามีอะไรเคลียร์กัน ตกลงกันไม่ได้ ก็นอกห้อง ถูกปะไม่ต้องเอาครูบาอาจารย์มา ยุ่ง ถูกปะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าพอมีเรื่องทำปัญหาแล้วก็ไปหาผู้ใหญ่ นี่ถูกต้องเป็นลูกผู้ชาย ทำแล้วทำผิดแล้วก็ต้องยอมรับผิด พี่ไม่ใช่เป็นคนเริ่มแล้วพี่ไม่ใช่คนอันธพาล เพียงแต่ว่าพี่เป็นลูกผู้ชายที่หยามไม่ได้ แล้วพี่ก็ไม่ยอมให้ใครมาหยาม ปกติพี่เป็นคนอ่อนน้อมนะ ต่อคนที่ อ่อนน้อมเหมือนกัน พี่ไม่ใช่คนแบบนี้ เพียงแต่ว่าคนเรามันก็มีหลายอย่างนะ ถ้าเจอกับคนที่เขาสุภาพเราก็สุภาพ เจอคนมีการศึกษาแล้วก็มีการศึกษา แต่ถ้าเจอคนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนนักเรียนนะเวลาเรียนกันนะแล้วเจออะไรแบบเนี้ย พี่ไม่ชอบอ่ะ พี่ไม่ชอบว่าคนอื่นลับหลังเนี่ย ที่ลูกผู้ชาย
ที่ไปตบทรัพย์เขานะครับ ก็คือเราจะขอมติกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมนะครับ นำเรื่องนี้เข้าไปสู่การพิจารณาของกรรมาธิการนะครับ จะเปิดในกรรมาธิการเท่านั้นครับ ครับ
พี่ธีระครับไอคลิปนี้ราคาต่อรองมาเท่าไหร่ครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ที่พี่ต่อรองมารอบนั้นที่บอก
ก็ได้มาก็มีค่านะครับ
เท่าไหร่ครับ
ไม่บอกราคาครับแต่ว่าก็พอสมควรนะไม่ได้มาฟรีๆครับ
ยังไงก็
แต่เชื่อว่าไอ้คลิปเนี้ยมันกระจายไปทั่วแล้วนะครับเห็นเมื่อวานนี้ ช่องเนชั่นก็ได้นำเสนอว่าเห็นแล้วเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นใครนะครับ ก็ รับสารภาพมานะสังคมก็จะให้อภัยก็ได้นะครับว่าตัวเองไม่ได้ไปแทรกซึมนะครับ ตัวเองไปตบทรัพย์ตั้งใจไปตบทรัพย์ก็จริงนะครับขอให้
ถึงได้บอกไงว่าคือยิ่งช้ามันก็ยิ่งช้ำ
ครับครับ
มันก็จะตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
มันก็ต้องตีเพราะมันเป็นธงของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ๆไม่ก็นี่แบ่งไงแบ่งเป็น50 25 25
เพราะไม่งั้น
มันไม่จบ
มันไม่จบแล้วอย่างคือ คนคุยอาจจะซวย
อืม
คือคำไหนไม่คำนั้นมันไม่จบ
ครับ
มันต้องคำไหนคำนั้น มันก็จบละ
อืม
คือนักเลงคุยกันเนี่ยคุยคำสองคำจบเลิกถ้าคุยหลายรอบมันเป็นเรื่องของคุณ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับผม
ครับ
ผมเป็นคนกลาง
ครับ
เป็นคนจัดการให้
อืม
ถ้าเชื่อก็ทำไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำ
ไอ้เชื่อนะเชื่ออยู่แล้ว
แค่นั้นเอง
อย่างที่บอกว่ามันก้อนใหญ่มันก็
ทางฝ่ายนั้นก็เสียไปเยอะ
ครับ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หนังสือปัญหามันอยู่ที่ว่าสื่อตีทุกวันนั่นแหละ
ครับ
ถ้าคนตีหยุด ผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันหมดมันก็จบ
อืม
แค่นั้นเอง สื่อมันจะเอาข้อมูลจากไหนไปตีต่อ
ครับ
ถ้าสื่อเป็นคนเริ่มสื่อเริ่มเองไม่ได้เพราะว่าหลังจากตรงนี้ไปถ้าคุยกันไม่จบ ก็เตรียมเลิกทำงานได้
ครับ
แล้วถ้าผมหงุดหงิดมากอะผมลุยเอง
อืมครับ
พังนะ ไม่ว่าใหญ่ขนาดไหนก็พังโครงการใหญ่ขนาดไหนผมก็ล้มได้
ครับอืม
เชื่อครับ
แล้วผมดึงพวกมาเพียบเลยนะ
อย่าเพิ่งเอาเงินใส่ก็จบแล้วผมก็เงียบแล้ว
อืมอืม
คุณขับไปข้างๆรถกระบะโยนหลังรถเรียบร้อยเห็นความจริงเนี่ยปัญหาเนี้ย ถ้าคุยรู้ว่าคุณรู้ว่าใครเสียผลประโยชน์บ้างแล้วคุณคุยถูกตัวตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยเรื่องไม่ถึงข้างบนเลยไม่มีเหลือเลยจบตั้งแต่ด้วยตัวคุณเองแล้ว
ใช่ใช่
คุณไม่ต้องมาอาศัยพวกเราหรอกคือทำงานธุรกิจ ขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องรู้การเมือง
ครับ อืม
ต้องรู้การเมืองทุกฝ่ายต้องดูด้วยว่าใครมีผลประโยชน์กับใครใครมีผลประโยชน์กับใครต้องอุดก่อนคือถ้า
เหตุการณ์เชิงปรากฏการณ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะ ฮะคนไม่รู้ก็ไม่รู้นะนี่มันเกี่ยวข้องเลย นะครับเอาละผมจะค่อยๆเล่านะหุ้นส่วนจะได้เข้าใจการเมืองมันลึกซึ้งนะมันซับซ้อนหน่อยค่อยๆเล่าทีละเรื่อง เริ่มต้นจากที่เห็นกันตอนนี้ปัจจุบันเรื่องของคลิปเสียงก่อน คลิปเสียงนั้นมาจากไหน นะครับคลิปเสียงก็มาจากบริษัท นะที่ถูกร้อง โดยคณะกรรมการ ต่อต้านการทุจริตแห่งชาติตอนนั้นรู้สึกว่าเต้มงคลกิจนะเป็นเลขา มีท่านพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐเป็นประธาน นะครับก็มีการไปมีปปท.เข้าไปร้องเรียนนะครับ ขอให้ องค์กรต่อต้านการทุจริตเขายื่นร้อง นะครับต่อปปช.นะครับเพราะเขารวบรวมข้อมูลว่ามีการทุจริตมีนายทหารอย่างน้อย3คนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับที่ประชุมเขาก็เลยให้มงคลกิจเนี่ยตอนนั้นเมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ยไปยื่น นะครับไปยื่นแล้วตอนนี้ปปช.ก็ยังไม่ได้ชี้มูลความผิด อยู่ระหว่างการชี้มูลความผิดแล้วก็มีการเจรจาขอให้ถอนคำร้อง นะครับนั่นคือประการแรกนะก็คือให้ถอนคำร้องจากการกระทำความผิดส่วนคลิปที่ท่านได้ยินน่ะมันเป็นการพูดคุยกันระหว่างทั้งสองฝ่าย นะแต่ก็ไม่มีคลิปข้อความอันใดที่ระบุว่าฉันเอาเงินคุณเอาเงินมาให้ฉันฉันจะถอนคดีไม่มี นะครับแต่เป็นการเจรจากันสองฝ่ายคุณควรไปคุยกับคนนั้นควรไปคุยนี้คนนี้อะไรประมาณนี้ในคลิปที่เราได้ยินเราเห็นแต่พอฟังคลิปเฮ้ยนี่มันต้องมีความผิดแน่เลยแต่จริงไม่ใช่หรอก เต้มันคือผู้ร้องนะสสเต้มันคือผู้ร้อง ในสมัยเมื่อ4ปีที่แล้ว นะครับร้องเอาผิดกับบริษัท CCTV ที่ขายบริษัท CCTV ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อ4ปีก่อนอันนี้คือหลักเลยนะนี่ที่เกิดขึ้นผิดถูกก็อยู่ที่ปปช.อยู่ในการพิจารณา นะครับต่อมา ศิระนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นบอกว่าออกหนังสือให้เต้เนี่ยไปทำการชี้แจง ต่อกรรมาธิการ นะครับในฐานะเขาเป็นประธานในขณะที่พลเอกเสรีเตมียเวทบอกว่ามันทำไม่ได้คุณไปออกหนังสือเขาได้ยังไง การจะไปออกหนังการจะเรียกใครมาชี้แจงเนี่ยมันจะต้องเป็นตำแหน่งจะต้องมีมติของประธานเท่านั้น มติของคณะกรรมการเท่านั้นจู่ๆคุณจะไม่เรียกหนังสือได้ไง นะครับแล้วก็พลเอกเสรีก็บอกว่างั้นก็มันมีความผิดตามกฎหมายศิระก็ไม่รู้ทำไงก็ลาออกจากการเป็นกรรมาธิการปปช.ของชุดท่านพลเอกเสรี นะครับตอนแรกก็ว่าจะมาเปิดคลิปโน่นนี่นั่น นะครับว่าจะเปิดคลิปตั้งแต่วันที่1กันยายนที่ผ่านมาสุดท้ายก็ไม่เปิดละเก็บไว้ก่อนจะให้โอกาสโน่นนี่นั่นต่อไป นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเอาก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น นะก่อนหน้านี้ปรากฏว่า มงคลกิจหรือเต้เนี่ยนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็โพสต์ข้อความก่อนนะโพสต์ข้อความบอกว่า ในสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังวุ่นวายขณะนี้ถ้าหาทางออกไม่ได้นะพลเอกประยุทธ์ไม่รู้จะไปทางไหนก็ควรจะลาออก นะครับศิระซึ่งก็เป็นสสในพรรคพลังประชารัฐ ก็ออกมานะครับก็ออกมาบอกก็มาด่าเต้เงินขาดเงินหรือเปล่าโน่นนี่นั่นเลยแล้วแต่นะก็ด่ากันไปด่ากันมาสุดท้ายก็มีการฟ้องร้องเรียกร้องค่าเสียหายจำนวน100ล้านบาท แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายก็ให้ทนายความไปฟ้อง <coughs> นั่นก็สิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการเจรจาขอถอนคดีนะฮะแต่เต้ก็ไม่ถอน แล้วก็มีการร้องจริยธรรมนะคุณชวนก็เรียกมงคลกิจเข้าไปคุย พอไปคุยเรียบร้อยนะคุณชวนบอกว่าก็อย่ามามีเรื่องทะเลาะกันในสภา เต้ก็รับปากแต่ศิระก็ไม่รับปาก พอไม่รับปากเสร็จก็เลยมีเหตุการณ์เรื่องคลิปโผล่ขึ้นมานี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นในอะไรตามสถานการณ์ จริงๆเรื่องนี้มันเป็นยังไง นะครับในเชิงการสังเคราะห์ นะฮะก็ตอนนี้ไอ้บริษัท CCTV เนี่ย โดนร้องทุจริตอยู่ ก็พยายามจะใช้ให้ศิระเป็นเครื่องมือเพราะเป็นคู่กรณีกับเต้ นะครับถามว่าไอ้คลิปนั้นน่ะมันบ่งชี้ไหมว่าเต้กระทำความผิดมันก็ไม่ได้บ่งชี้ว่าเต้กระทำความผิด และปัจจุบันมีการไปร้องต่อปปช.เอาผิดกับเต้ไหมปัจจุบันก็ไม่มี นะครับแล้วถามว่า ศิระเขามีอำนาจไหม ศิระมีอำนาจไหมศิระก็ไม่มีอำนาจเพราะมันต้องเป็นมตินะจะเป็นประธานแต่ต้องเป็นมติของคณะกรรมาธิการถึงจะเรียกไปได้ นะครับประเด็นที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่าเฮ้ยมองกลับกันเฮ้ยศิระทำไมไปเป็นเครื่องมือของผู้ที่ถูกร้องกระทำความผิดเป็นบริษัทเอกชนอยู่หรือเปล่า นะอันนี้ก็หุ้นส่วนก็มองกลับกันเอาไปมาเอาผิดใครเนี่ยมาเอาผิดผู้ร้องผู้ร้องคือมงคลกิจตอนสมัยเป็นเลขาคณะกรรมการป้องกันและป้องกันการต่อต้านการทุจริต แห่งชาติเนี่ย นะครับนั่นหมายความว่าเอาไปมาใครเป็นเครื่องมือใครท่านผู้ชมคิดดูนะใครเป็นเครื่องมือใครมาเล่นงาน นะครับส่วนนี่คือเรื่องของคลิปเสียงกันนะส่วนคลิปเสียงเนี่ยมันระบุว่ามีการทุจริตมีการระบุว่าโน่นนี่นั่นไหมมันก็ไม่ได้ระบุ นะครับมันก็ไม่ได้ระบุว่ามีการทุจริตมีการซื้อเสียงเกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้นะ เรื่องต่อไปคือ ทำไมมงคลกิจออกมา ขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออก นี่คือประเด็นสำคัญซึ่งเป็นตัวแปรต้นเลยศิระก็บอกพยายามจะบอกไอ้ผมก็ปกป้องพลเอกประยุทธ์นะอะไรประมาณนี้ นะ ก็สาเหตุเกิดจากในช่วงระหว่างที่มงคลกิจเนี่ยออกมาพูดเนี่ย ตอนนั้นมีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างหนักเลย ช่วงระหว่างเดียวกันนะมันอาจจะบังเอิญก็ได้นะ มีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างหนักเลย นะครับ แล้วก็มีการเล่นงานใส่ร้ายสถาบันโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่น มงคลกิจก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้ นะครับถามว่าโพสต์แล้วพลเอกประยุทธ์จะลาออกไหมไม่ลาออกหรอก แต่ประเด็นก็คือว่าเฮ้ยมีตัวละครใหม่ขึ้นมาศิระโผล่ขึ้นมาเล่นด้วย นะเขาอาจจะปกป้องนาย นะครับอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ในเกมทั้งหมดของทั้งสองคนเนี่ย ผลที่ออกมาเป็นยังไง มงคลกิจยังอยู่เหมือนปกติ นะครับมีงานเพิ่มมีอะไรเพิ่มตำแหน่งเพิ่มอะไรไม่รู้ผมก็ทราบมาเพิ่มเติม ในขณะที่ศิระเสียไปแล้ว1ตำแหน่ง โดนคดีเพิ่ม นะฮะไปถูกฟ้องร้องเรื่องของหมิ่นประมาท แล้วก็ตอนนี้เห็นว่าจะต้องไปโดนมาตรา157อะไรอีกเนี่ยที่ไปยื่นหนังสือโดยไม่ได้ เรียกสอบเข้ามาโดยไม่ได้ มีอำนาจซึ่งพลเอกเสรีเตมียเวทก็แนะนำว่าให้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายเลยเอาสินะสิ่งนี้มันเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เขาเรียกว่าการต่อสู้ทางการเมือง นะครับคลิปเสียงมันก็ไม่ได้บอกนะ ไม่ได้บอกว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น นะครับมีการเคลียบแคลงสงสัยแล้วก็ไอ้ที่คุยกันตรงเนี้ยมันคือจุดไคลแม็กซ์ที่สุดที่ปล่อยคลิปออกมาที่เนชั่นเขาปล่อยออกมาเป็นไคลแม็กซ์ที่สุดแล้ว มีเป้าหมายต้องการ discredit นะมงคลกิจแค่นั้นแหละการเมือง นะครับแต่ข้อดีของเกมเนี้ย ที่เขาสู้กันเนี่ยนะใครจะผิดจะถูกก็ไปว่ากันมาเองนะผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ ข้อดีของเกมที่เขาสู้กันเนี่ย มันส่งผลทำให้ม็อบเบาไปเลย <laughs> มันส่งผลทำให้ม็อบเบาไปเลย นะคนหันมาดูความขัดแย้ง ของทั้งสองฝ่าย นะครับว่าตกลงมันจริงหรือเปล่ามันจะตีกันหรือเปล่ามันจะชกกันหรือเปล่าสสมีอันจะไฟกันจริงหรือเปล่า นะ ม็อบที่โจมตีสถาบัน นะโจมตีรัฐบาล นะก็เบาลงไป นะ ที่ผ่านมาเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ก็เคยเกิดขึ้นหลายครั้งอยู่ที่ใครวางกลยุทธ์อย่างไรในการเดิน การเมืองมันลึกซึ้งนะ ลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย เขาเรียกว่ายุทธศิลป์แต่สิ่งเหล่านี้ เรียกว่ากลยุทธ์การกบข่าวนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสี มาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติไทยได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวล อนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน
ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้นสันติสุขจะ คืนมา ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน
ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน